แล้วแล้ว
เพราะว่าทุกคนจ่ายหมด
แล้ววันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนคงได้รับข้อความในในแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่ส่งจากเอ่อภรรยาของเจ้าของโรงพยาบาลใหญ่ แห่งหนึ่ง บอกว่าโอ้ให้ให้คนที่รู้จักกันเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีความจำเป็นเก็บตัวอยู่กับบ้านเลย ก็คือ stay at home เลย เพราะว่าเตียงในโรงพยาบาลเต็มหมดแล้วอย่างเหนือความคาดหมายในเขตชั้นในของกรุงเทพมหานคร
อืม อืม
อันนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนบอกเตียงเต็มไอ้ยาแล้วยังไง แล้วก็มีการส่งสัญญาณจากบุคคลระดับสูงในรัฐบาลว่าเตรียมเปิดโรงพยาบาลสนามอีก แต่ว่าถึงขั้นนี้แล้วคุณก็ยังไม่สั่งอะไรเลยในฐานะที่เป็นเอ่อที่ที่ดูแลเรื่องของสบคเนี่ยยังไม่เห็นสัญญาณอะไรจากสบคเลยแล้วจะมีทำไมยุบทิ้งไปเถอะถ้าถ้าไม่
อืม
take action ในสถานการณ์แบบนี้นะผมไม่รู้ว่าจะมีสบคทำไม
อืม ครับ
อ่าฮะ ครับ
เห็นล่าสุดตอนเย็นตอนเย็นออกมาว่าทาง
เออ
ท่านนายกเขาสั่งให้มีทำเตียงอะไร โรงพยาบาลสนามของกรุงเทพกทมแล้ว
อ่า
แต่ว่าไม่รู้ตรงไหน
อ่าฮะ
ผมไม่ได้ยิน
ครับ เออ
แต่ว่าผมว่าก่อนก่อนที่
ทองหล่อป่ะ
ครับ
เอ่อผมว่านอกจากสั่งในเรื่องโรงพยาบาลสนามนะ ผมว่าท่านต้องสั่งให้คนของท่านน่ะ
อืม
ผู้ใหญ่อ่ะ
อืม
แจ้งไทม์ไลน์ให้มันแบบเป็นตัวอย่างหน่อยเถอะ
ครับ ครับ
เออเขาก็จะได้แบบเป็นเยี่ยงเป็นอย่างให้กับคนอื่น
อืมฮึ อืม
นะเนี่ยตำแหน่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ
อธิบดีเอ่ย
เออ
รัฐมนตรีเอ่ยหน้าห้องรัฐมนตรีเอ่ยอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ใช่
คือวันนี้มันกลายเป็น มันทำให้คนเขาไม่เชื่อถืออ่ะ
ครับ
อืม
ท่านจะพูดคำว่าเชื่อขอให้เชื่อมั่นมันโหมันเชื่อ
ครับ อืม
อืม
มั่นยากแล้วตอนนี้
อ่าฮะ
และตอนนี้นี่คนในครมของท่านเนี่ยมันเป็นโรคขี้โมโหไปหมดเลยไงก็ไม่รู้นะฮะคือคือมันมาจากนายกอะเวลามีอะไรก็ขี้โมโหใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ลองสังเกตดูสิครับไอ้ตั้งแต่รองนายกลงมาทุกคนอะเวลาสัมภาษณ์อะไรมากๆเนี่ยจะขี้โมโหหมดเลยอืม
เออ ครับ เออ ครับ
พี่ก็บอกไม่ผิดนะว่าถ้าหัวสายหัวไม่สายหางไม่กระดิกอะนะนี่มันติดโรคมาเลยเอออาจจะเป็นเพราะว่าเวลาทำเป็นโมโหแล้วแบบนักข่าวไม่กล้าซักค้านอะไรเงี้ยนะฮะมีบางคนด่าไอ้ห่าก็มีอืมด่านักข่าวก็มีอะไรเงี้ยอะไรของคุณวะ
นี่ อ่าฮะ ครับเออ
เออผมก็ไม่เคยเห็นว่าอะไรมันจะแบบเถื่อนถอยได้ขนาดนี้นะครับผมก็ไม่เคยไม่เคย
เออ ครับ
เขาจะเป็นทาง
เจอนี่ผมก็อืม
อืม
เป็นทางออกของแกแล้วแต่ละคน
จริงนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาเคยสอนผู้ใหญ่เขา
เวลาโดนต้อนมากๆมันก็
อืม
เคยสอนผมไว้เลยครับว่ามันมีคนที่เอาตัวรอดแบบแบบแบบ negative แบบแบบ
ครับ
แบบไม่ได้เรื่องอ่ะมีอยู่สามแบบแบบแรกเนี่ยคืออันดับหนึ่งเลยคือมันจะทำเป็นโมโหนะ
ครับ อืม
เพราะการโมโหโดยเฉพาะในเมืองไทยในการโมโหถือว่าแบบไม่พอใจละอ่าแล้วคนไทยเราจะประนีประนอมพอเห็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโมโหเนี่ยเราก็จะ calm down ละ
อ่าฮะ อืม ครับ อ่าฮะ ครับ อืมอ่า
เราอยากจะอัดสิบเรื่องพอเริ่มโมโหแล้วนะฮะแล้วก็ก็จะหายไปอันที่สองก็คือแกล้งร้องไห้ครับ
ครับ เออ อา ครับ
โอ้
แกล้งร้องไห้แกล้งร้องไห้ไปเลยครับ
อืม อะฮะ
ร้องไห้นี่จะทำให้สิบเรื่องที่เตรียมไว้อาจจะเหลือศูนย์
อะฮะ
<laughs> เพราะว่าเราไม่เราไม่ไปบีบคั้นต่ออะไรเงี้ยนะครับ
เออ ครับ
อันที่สามก็คือมั่วไปเลยครับมั่วนี่ทำได้สองอย่างอันแรกคือรับปากไปเออรับปากไปไม่มีอ่าเออหรือแบบนั่นไปนั่นมาก็ไม่มีโอ้ยอันนี้สบายครับอันนี้เดี๋ยวเราแก้ได้ครับอะไรเงี้ยอ่าคือทำตลกโปกฮาอ่ารับปากไปเรื่อยอะไรแบบนี้นะก็จะมีสามประเภทใหญ่ๆเนี่ยครับ
อะฮะ อะฮะ เอ๊ะ ครับ เออ เออ ครับ อืม
ที่ที่เขาบอกว่าเวลาที่คนจะเอาตัวรอดนะครับถ้าเป็นเด็กๆก็จะฉี่ราดนะ
เออ <laughs>
เด็กๆก็จะเป็นฉี่ราดนะครับสมมุติว่าไปยืนอยู่เงี้ยยืนครูทำโทษให้ทำไงดีอยากจะออกไปจากอะไรนี้ฉี่ราดเลยนะบางคนก็อาจจะช็อกแบบคล้ายๆเป็นลมอ่ะอาเจียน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 นั่นแหละอยู่อาเจียนเลยอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าตรงนี้เป็นอาการอย่างหนึ่งอันนี้คือเด็กเขาทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าพอเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บและยิ่งมีอำนาจมันสบายๆนะก็เอาตัวรอดแบบสองสามทางออกเนี่ยได้ครับ
ครับ เออ อะฮะ ครับ อืม อา ครับ อืมครับ
บางคนอาจารย์พูดมาบางคนมีสามอย่างเลยนะ
ครับ
เออ <laughs> เอ๊ะ เรา เราได้เห็น เราได้เห็นครบเลยนะ
สังเกตดูเลยอ่ะ
เออ เราได้
สังเกตดู
ซึ่งเนี่ยครับ
เห็นครบเลยนะ
ครับเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ผมถูกสอนมานานมากๆครับผมก็ไม่ผมก็ไม่คิดผมจะเห็นครบในช่วงนี้
เออ ครับ อะฮะ
ฉี่ราด
<laughs> ถือ
ทุกทีผมจะเห็น
ฉี่เล็ดนี่
ถือว่าเป็นบุญนะเนี่ยถือว่าเป็นบุญนะอาจารย์
ครับใช่ เป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นครบพร้อมหน้าพร้อมตาขนาดนี้ครับอันนี้มันครบจริงๆคือสมัยก่อนผมเคยมีนะครับทำทำงานอย่างเงี้ยแล้วก็มีการดีลกับพวกฝรั่งโดยเฉพาะทางแถบออสเตรเลียเนี่ยจะเจอแบบนี้บ่อยเพราะมันไม่ค่อยซื่อสัตย์ไง
อะฮะ ครับ อา
เพราะนั้นเวลามันมาถึงมันก็จะทำเวลาเราจี้อะไรมันมาให้เอากฎหมายมาคุยพอมาถึงก็ทำเป็นโมโหนู่นนี่ไปเลยเอ้ยจะ walk away walk out แล้วไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย
เออ ครับ ครับเออ
ผมก็ไปเลยเออไปเลยถ้าจะ walk walk ไปเลยแล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะบางคนก็ไปแล้วก็ไม่กลับมาบางคนก็ไม่ไปอะไรแบบนี้ก็คุยกัน
ครับ อืม อืม อา
อะไรแบบนี้ก็เคยเจอมา
คือเป็นเป็น เป็นอาการกลบเกลื่อนข้อบกพร่องของตัวเอง <chuckles>
ครับ กลบเกลื่อนข้อบกพร่องได้อย่างดีเลยครับ
ครับเออ
เพราะฉะนั้นรอบนี้เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะจะยังไงตอนนี้ยังเงียบอยู่ <laughs> ยังไม่ทำอะไรแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวพอนักข่าวไปถามเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีทางออกสามทางนี้เท่านั้นรับรองครับในโลกนี้มีแค่นี้ครับ
ตอนนี้ ใช่ อะฮะ ครับ เออ และจนป่านนี้นะ รอบ หนึ่ง รอบ สอง รอบ สาม นะไอ้มาตรการเยียวยาที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผมยังไม่เห็นเลยนะ
มันก็ไม่เห็นครับ
เอออาจารย์สุรชัย พอ
นี่พลกยังไม่ออกเลยเนี่ยรำ
ยังไงเนี่ยมันจะไปกันยังไง
ก็
เออ
เออ
รอรออีกหน่อยนะครับ
เออ
เนี่ย
รออีกหน่อยรอ
ครับ
อะฮะ
รอรอสักรอบสี่รอบห้าก่อน
ครับ
รอบสี่รอบ
เออ ใช่ไหมไอ้
น่าจะเกิดภายในปีนี้
Soft Loan บอกว่าจะแก้ จะอย่างนู้นอย่างงี้เนี่ย จนป่านนี้ยัง
ครับ
มันไปถึงไหนแล้ววะ เออ
อืม
ก็ไทม์ไลน์เนี่ย
ไหนปรับปรุงแก้ไข Soft Loan ออก พรก. มา มาแก้ไขใหม่ ไปถึงไหนแล้วครับ
ครับ
เออ
คือไม่แน่ใจนะว่าไทม์ไลน์จะยืดไปหรือเปล่าเพราะว่าในคณะกรรมการเนี่ยติดโควิดกันมั่งก็ไม่รู้
อา ใช่
แต่ว่าตามไทม์ไลน์เนี่ยเขาบอกว่าประมาณพฤษภา
แล้ว ครับ
ซึ่งก็ไอ้พฤษภานี่หมายถึงแก้แก้
อืม
soft loan รอบหนึ่งนะ
อืม
อืม ครับ
แต่ตอนนี้เราอยู่รอบเราอยู่ซอไอ้โควิดรอบสามอยู่
รอบสาม
ครับ
แล้วก็ คือคือตามโจทย์วันนี้ที่พี่บ๊วยตั้งเนี่ยก็คือ
อืม
ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันมันมันเกินกับความว่าสาหัสอ่ะ
อืม
เออมันมันโคม่าใช่ไหมหมดสภาพแล้ว
เออ มันเกิน
เออ
เพราะแต่ตอนนี้มันเหมือน
ครับ
อัมพาตแบบไม่รู้สึกกระดิกตัวไม่ได้อ่ะ
อืม
ครับ
ครับ
เออจะกระดิกจะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้จะทำต่อก็ไม่ไหว
ครับ
อืม
อ่าฮะอ่า
เลิกไปก็ไม่ได้จะตายก็ไม่ได้กัดกันกัดอะไรกัดลิ้นตัวเองก็ไม่ไหว
ครับ
มันก็เลยอยู่ในอาการเหมือนไม่ใช่อัมพฤกษ์มันเป็นอัมพาต
ครับ เออ
ธุรกิจเป็นอัมพาต